สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากกัมพูชามาคุยกันค่ะ เรื่องการสิ้นสุดสัญญาระหว่าง CocaCola กับ VannDa แรปเปอร์ซูเปอร์สตาร์ที่คนกัมพูชานี่ถึงกับยกให้เป็นสมบัติของชาติเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นกระแสแรงมาก เราก็รวบรวมข้อมูลมาหลายมุมเลยครับ ทั้งหมดวิเคราะห์ สถานการณ์เสียงจากคนในพื้นที่ ผลกระทบทางธุรกิจ แล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญด้วย ก็คือวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมเรื่องเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแบบการหมดสัญญาเนี่ย มันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติได้ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร แบรนด์ใหญ่ ๆ เรียนรู้อะไรได้บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจธรรมดาแล้ว แต่คนมองไปถึงว่าเป็นการไม่เคารพวัฒนธรรมกันเลยทีเดียว จนเกิดการแบบบอยคอตกันเลยนะคะ ถ้าเริ่มจากตัวแวนด้าเองก่อนเลยเนี่ยเขามีความสำคัญยังไงบ้างคะทำไมถึงเป็นสัญลักษณ์ได้ขนาดนั้น
คือVannDaเนี่ยในกัมพูชาเขาเป็นเหมือนราชาฮิปฮอปเลยนะครับ เป็นไอคอนของคนรุ่นใหม่ แล้วก็สำคัญมากคือเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจทางวัฒนธรรมที่ฟื้นกลับมา การร่วมงานกับโค้กก่อนหน้านี้จริง ๆ ก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ ช่วยให้แบรนด์เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ดีเลย
อืมค่ะ
แต่พอมายกเลิกสัญญากระทันหัน แบบไม่ได้มีคำอธิบายอะไรที่มันเคลียร์ๆนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ โค้กอาจจะมองข้ามความผูกพันทางวัฒนธรรมตรงนี้ไปหรือเปล่า
ความไม่ชัดเจนนี่เองที่เหมือนเป็นตัวจุดประเด็นเลยนะคะ แล้วแถลงการณ์ที่ออกมาจากทั้งสองฝั่งล่ะคะ อย่างของโค้กนี่เหมือนจะบอกว่าเป็นเรื่องนโยบายภายในข้อตกลงร่วมกัน ฟังดูเป็นภาษาองค์กรมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ภาษาแบบนั้นแหละครับ คือถึงแม้จะเป็นมาตรฐานนะ แต่มันฟังดูเย็นชาแล้วก็เหมือนไม่ค่อยใส่ใจในบริบทที่มันละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมแบบนี้ มันเลยเกิดเป็นช่องว่างขึ้นมา ที่คนทั่วไปเขาก็เติมเต็มด้วยความรู้สึกไม่พอใจเข้าไปแทน
อ๋อค่ะ
ถึงแม้ว่าทางแวนด้าเองเขาจะตอบสนองได้แบบมืออาชีพมากนะครับ คือยอมรับการตัดสินใจ แล้วก็ขอให้แฟนๆใจเย็นๆ แต่ก็นะครับกระแสมันแรงเกินกว่าจะหยุดได้จริง ๆ
พลังโซเชียลมีเดียนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ #BoycottCocaCola นี่คือไปไวมาก ข้อกล่าวหาหลักๆ ก็คือโค้กไม่เคารพศิลปิน ไม่เคารพวัฒนธรรมกัมพูชา
ครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือมันลามไปไกลกว่าแค่เรื่องแวนด้ากับโค้กแล้วด้วย กลายเป็นการเรียกร้องให้คนหันมาสนับสนุนศิลปิน สนับสนุนแบรนด์ท้องถิ่นกันมากขึ้น มีการพูดถึงแบรนด์อื่นอย่างเซลคาร์ดที่เขาสนับสนุนศิลปินในประเทศมาตลอด ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้มันมีมิติของความรู้สึกชาตินิยมเข้ามาปนอยู่ด้วย
พอมีการต่อต้านแรงขนาดนี้ ผลกระทบทางธุรกิจนี่คงเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ มีรายงานว่ายอดขายโค้กลดลงแบบเห็นได้ชัดเลย ในขณะที่คู่แข่งอย่างเป๊ปซี่ กลับได้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้น
โอ้โห
แต่ที่น่ากังวลกว่าในระยะยาวนะครับ คือเรื่องภาพลักษณ์ ความไว้วางใจ ความภักดีต่อแบรนด์ อันนี้ประเมินเป็นตัวเงินยาก แล้วก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานเลยครับ
ที่อาจจะน้อยไป กลายเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ และผู้เชี่ยวชาญเขาสรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ชี้ตรงกันนะครับว่า นี่เป็นความล้มเหลวในการสื่อสารช่วงวิกฤต คือมันขาดทั้งความโปร่งใส และก็ขาดความเข้าใจในบริบทวัฒนธรรมอย่างที่ว่า การที่อาจจะประเมินความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของ VannDa ต่ำไปเนี่ย มันสะท้อนความท้าทายของแนวทางแบบ one size fits all ที่แบรนด์ระดับโลกชอบใช้กัน คือการรับมือสถานการณ์แบบนี้ มันต้องการสิ่งที่เรียกว่า ความฉลาดทางวัฒนธรรม cultural intelligence นะครับ ไม่ใช่แค่กลยุทธ์สื่อสารแบบทั่วไป
สรุปก็คือบทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยก็คือแบรนด์ระดับโลกเนี่ยจำเป็นต้องเข้าใจแล้วก็เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ พลังของเสียงผู้บริโภคในโซเชียลมีเดียก็มองข้ามไม่ได้เลย แล้วก็การสื่อสารที่โปร่งใส จริงใจ แล้วที่สำคัญคือต้องละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมด้วย
กฤตแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บริโภคในระยะยาว โดยเฉพาะในตลาดที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงแบบนี้
ก็น่าคิดต่อนะคะว่านอกจากแค่เลือกใช้คนดังในท้องถิ่นแล้วเนี่ยแบรนด์ระดับโลกจะสามารถผสานตัวเองเข้าไปในโครงสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นจริง ๆ ได้ยังไง เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจทางธุรกิจ แม้บางทีมันอาจจะยากลำบากเนาะแต่ก็ยังคงทำไปในทางที่สอดคล้อง แล้วก็เคารพความรู้สึกของคนในพื้นที่จริง ๆ ได้ ก็เป็นคำถามที่เราทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูนะคะ